เป็นนางเอกสาวซุปตาร์ขวัญใจของใครหลายๆคน สำหรับญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บันด์ หวานใจของพระเอกซุปตาร์ ณเดชน์ คูกิมิยะ สำหรับญาญ่าแล้วเรื่องความสวยความน่ารักก็ถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆ เพราะด้วยใบหน้าที่สวยหวานแถมเรื่องการแสดงยังตีบทแตก นอกจากเรื่องความสวยแล้วเรื่องหุ่นของญาญ่าก็ไม่เป็นรองใคร เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเธอคนนี้รักในการออกกำลังกาย และดูเหมือนว่าตอนนี้ญาญ่าหยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นกระแสตามเทรนด์อยู่ตลอด อย่างต้นไม้ที่เธอมักจะอุ้มถ่ายรูปอยู่บ่อยๆ ซึ่งก็ปรับราคาสูงขึ้นตามมาด้วย ล่าสุดได้มีภาพของเธออุ้มแมว งานนี้ก็ทำเอาทาสแมวทั้งหลายต่างร้อนๆหนาวๆกันไปตามๆกัน เพราะหวั่นราคาแมวจะสูง รวมทั้งชาวเน็ตหลายๆคนถึงกับแซวและวอนขอ ให้ญาญ่านั้นอุ้มแมวได้แต่อย่าอุ้มอาหารแมว เพราะกลัวจะมีราคาสูงตามมาด้วย